สวัสดีครับ วันนี้มาเชิญชวนทุกคนนะครับเข้าโครงการนะครับ Startup Family นะครับซึ่งเป็นโครงการต่อเนื่องนะครับ มาจากโครงการ Startup Financial นะครับเรียนรู้พื้นฐานเรื่องการเงินนะครับ ถ้าผมจะเปรียบเทียบง่ายๆนะครับ โครงการ Startup Financial นะครับเรียนรู้เรื่องการเงินนะครับ เปรียบเสมือนนะครับ การเรียนทฤษฎีนะครับในห้องเรียนนะครับ ก็สมมุติว่าเราไปเรียนว่ายน้ำแล้วกันเราก็เรียนเรื่องของการตีขาก่อนนะครับ ผมการว่าจะต้องว่ายน้ำยังไงทำยังไงนะครับ ก่อนลงสระน้ำนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าบางท่านนะครับมีความรู้เรื่องการเงินอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถข้ามขั้นตอนโครงการนี้ไปได้เลยนะครับ และต่อมานะครับแน่นอนนะครับเมื่อเราเรียนทฤษฎีแล้วนะครับ ก็มาถึงการปฏิบัตินะครับ การปฏิบัติขั้นแรกคือโครงการนี้ครับก็คือโครงการ Startup Family นะครับ จะเรียนรู้นะครับพื้นฐานทางด้านการเงิน หรือที่เรียกว่า Popcorn Asset นะครับในเรื่องของฐานพีระมิดฐานแรกนะครับ ในส่วนของภาคปฏิบัติเลยนะครับ ผมก็มีตัวอย่างดังนี้นะครับ ในเรื่องของพื้นฐานเรื่องของการประกันนะครับ เปรียบเสมือนข้าวสี่จานนะครับ วิเคราะห์ในช่วงแต่ละวัยนะครับ แล้วก็รายได้นะครับ รวมถึงนำแบบประกันต่างๆนะครับ มาควบรวมกับเรื่องของพีระมิดการเงินนะครับ ผมแล้วก็อนุสัญญาต่างๆ แล้วก็สินค้าเรื่องการออมเงินนะครับ รวมถึงเนื้อหาอื่นๆนะครับ ถ้ามีการปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยและช่วงเดือนในเรื่องของการเงินต่างๆ แล้วกันนะครับ โครงการนะครับเหมือนเดิมนะครับ ง่ายๆนะครับสองวันนะครับ เย็นวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ ประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งจบไม่เกินสามทุ่มนะครับ ผ่านระบบ online นะครับ ระบบ Zoom นะครับ ผมอยู่บ้านนะครับค่ำๆทานข้าวอะไรเสร็จแล้วนะครับ ก็มาเรียนแล้วก็มาได้ความรู้เป็นอาหารสมองกันนะครับ ทั้งหมดนะครับเป็นการปฏิบัตินะครับ ว่าสมมุติสินค้านี้นะครับ อายุเท่านี้นะครับ ผมต้องมีเบี้ยประกันเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ประกันสุขภาพเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ ผมและซึ่งนะครับผม หากเราเรียนรู้แล้วนะครับผมแล้วไม่ชอบนะครับผมเรียกว่ามันมันไม่ใช่ทางหรือไม่ใช่แนวนะครับผม ก็ถือว่าเป็นความรู้นะครับ เก็บติดไว้ละกันนะครับ ผมเชื่อว่าเปรียบเสมือนนะครับ การเราเรียนว่ายน้ำนะครับ เราอาจจะไม่ได้ชอบว่ายน้ำก็ได้ถูกไหมครับ แต่อย่างน้อยนะครับ ชีวิตเราชีวิตนี้นะครับ ก็มีโอกาสไปเที่ยวทางเรือนะครับผม หรือว่ามีโอกาสได้นั่งเรือข้ามฟากนะครับ ในกรุงเทพก็ได้นะครับ เรือข้ามฟากไปอีกไปฝั่งธนก็ได้นะครับ ฝั่งพระนครก็ได้นะครับ อย่างน้อยๆนะครับ ก็ถ้าเกิดเหตุจำเป็นหรือเกิดเหตุสุดวิสัยยังไงนะครับ เราจะได้รู้วิธีการดูแลตัวเองข้างต้นก็แล้วกันนะครับ ก็สุดท้ายนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับให้เข้าโครงการนะครับผม Startup Family นะครับผมก็ถ้ามีอะไรสงสัยก็ติดต่อสอบถามมาได้แล้วกันนะครับ คลิปนี้ขอเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกคนนะครับผมเก็บเงินสำเร็จนะครับ เก็บสุขภาพสำเร็จ เก็บโรคร้ายแรงสำเร็จนะครับ และอย่างน้อยๆนะครับ โครงการ Startup ของเรานะครับ มี สี่ โครงการนะครับ อย่างน้อยๆนะครับ ก็อยากเชิญชวนเข้ามาสักโครงการนึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Financial นะครับ Family นะครับ Agent หรือไม่ก็ทีมนะครับผม ครับ สวัสดีครับ